หมันมี2แบบแม่ครูก้อยใช้ภาษาของครูก้อยนะทางการแพทย์ไม่ได้ใช้ภาษานี้นะคือหมันจริงกับหมันปลอมค่ะหมันเอาหมันปลอมก่อนนะหมันจริงมันโหดร้ายหมันปลอมบอกว่าพอซูมเข้าไปดูตายแล้วไม่มีตัวเลยแต่สุดท้ายถ้าหมอไปกรีดบริเวณถุงอัณฑะบริเวณอัณฑะอัณฑะคือโรงงานผลิตสเปิร์มค่ะถ้าไปกรีดปรากฏว่ามันยังมีการผลิตตัวสเปิร์มอยู่โรงงานยังทำงานแต่มันเกิดความผิดปกติบางอย่างในการลำเลียงขนส่งเช่นท่อนำอสุจิตันอันนั้นแหละคือโรงงานผลิตแต่ท่อนำมันตันมันเลยไม่มีตัวสเปิร์มไปโผล่ในน้ำเชื้อในการหลั่งเลยแบบนั้นท้องได้ไหมได้ท้องได้แต่ท้องธรรมชาติได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้
้
เพราะธรรมชาติมันต้องนำส่งใช่ไหมเธอนำส่งเข้าไปข้างในถูกไหมแต่มันท้องได้ด้วยวิธีที่เรียกว่า TESE ค่ะ TESE ก็คือกระบวนการ ICSI ที่ plus ICSI ก็คือผู้หญิงมีการกระตุ้นไข่เก็บไข่ออกมาผู้ชายมีการเก็บสเปิร์มออกมาแล้วจับสเปิร์มเจาะเข้ากับไข่แล้วเลี้ยงให้กลายเป็นตัวอ่อนแล้วเอาตัวอ่อนไป freeze แล้วมาบำรุงมาเตรียมผนังมดลูกแล้วเอาตัวอ่อนนั้นมาฝังนี่เรียกว่า ICSI แต่ TESE คือ ICSI plus หมายความว่าผู้ชายปกติที่เขาไม่ได้มีปัญหาเขาก็เข้าห้องไปแล้วเขาก็ไปทำการช่วยตัวเองแล้วก็น้ำเชื้อก็ออกมาใช่ไหมแต่กลุ่มนี้น้ำเชื้อออกมาก็เอาไปทำอะไรไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวหมอก็ต้องดมยาสลบเขาแล้วทำยังไงคะ
กรีด
กรีดบริเวณถุงอัณฑะเล็กๆค่ะจากนั้นก็จิกสเปิร์มออกมาสมมุติว่าแม่มีไข่ทั้งหมด10ตัวจิกออกมาสเปิร์ม10ตัวบวกจิกเผื่อจิกเผื่อจากนั้นก็เอาสเปิร์มตัวที่จิกมาแหละมาเจาะเข้ากับไข่แต่ประเด็นที่แตกต่างก็คือดมยาสลบคู่จ้ะแต่ถ้าคนทำ ICSI อย่างเดียวเปิดดมยาสลบแค่ห้องเดียวนึกออกไหมผู้ชายแค่ไปเข้าห้องมืดเก็บเชื้ออีนี่เปิดวิสัญญี2กะนะถ้าแพทย์ดูดไข่1คนแพทย์จิกสเปิร์ม1คนเปิดแพทย์2เปิดห้องผ่าตัด2เปิดวิสัญญีแพทย์1แล้วกันนะสมมติเปิดวิสัญค่าใช้จ่ายสูงขึ้นที่2ก็คือกรณีหมันอะไรคะหมันจริง
มันจริง
หมันจริงเนี่ยฟังแล้วก็เศร้าหมันจริงหมายความว่าไงอะโรงงานเป็นไงคะไม่ผลิตน้ำไม่มีตัวอะไรอยู่ในน้ำเชื้อเลยพอสุดท้ายเราก็คาดหวังว่าท่อมันอาจจะตันมั้งมันก็เลยไม่แบบส่งน้ำเชื้อออกมาไปดูในโรงงานหน่อยซิปรากฏว่าไปกรีดดูที่อัณฑะไม่เจออะไรเลยว่างเปล่าโรงงานล้างแบบนี้จะไปเอามาจากไหนอะสเปิร์มบริจาคก็เมื่อกี้ติดต่อที่โรงพยาบาลจุฬาเป็นสเปิร์มบริจาคถามว่าเคสหมันจริงเจอได้มากแค่ไหนวันก่อนครูก็เจอถามคุณหมอนะในรายการครูก้อยพบแพทย์หมอบอกว่าไม่ค่อยเจอเหมือนกัน